ก็ได้นะ เพื่อนๆทำด้วยความสุขเริ่มจากความสุข คุณครูสุจิตสวัสดีครับ เพื่อนๆเริ่มจากความสุข เพราะว่าอะไรรู้ป่ะสมมุติว่า 256 ใจพี่เหมยขอบคุณมากเลยนะครับผมทุกคนอย่าลืมพาพี่เบนไปเดินเล่นนะอย่าลืมพาพี่เบนไปเดินเล่นนะครับผมนะคือเราต้องเริ่มจากความสุขถ้าเราเริ่มแบบ ฝืนตัวเองทำอ่ะ สิ่งแรกเลยนะ เราจะทำได้ไม่นานและเราจะยอมแพ้ไปเองเราจะทำได้ไม่นานเพราะว่ามันฝืนความรู้สึกนะครับเริ่มจากความสุขใช่แล้วมันจะจบลงด้วยความสุขยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้ อย่างเอาคำถามเมื่อกี้มาว่าถามพี่เบนคะจะต้องไลฟ์นานแค่ไหนนะครับผมพี่เบนจะบอกอย่างนี้ว่า ไลฟ์ที่เราเท่าที่เราสะดวกให้เอาเรื่องของเราออกมาเล่าถ้าเรื่องของเรามีผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วครับคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบโคโนช็อปนะครับผมสาวสวยใจสปอร์ต นะครับสาวสวยใจสปอร์ตมีกล่องคุณเจี๊ยบ กนกช็อปนะครับผมใช่ไหมกนกช็อปใช่ไหมคุณเจี๊ยบนะสาวสวยใจสปอร์ตมีกล่องพาคุณเจี๊ยบไปเดินเล่นได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนปรบมือปรบมือปรบมือนะอย่าลืมนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับผม80แล้วโอเคขอบคุณมากเลยไลฟ์ใช่คือในช่วงต้นๆเฉพาะในช่วงต้นๆนะครับผม ถ้าโอ้โหขอบคุณมากเลยเพื่อนๆที่ช่วยไม่ตั้งเป้าหมายนะไม่ตั้งเป้าหมายแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ช่วย ดีมากดีใจมากนะครับผม ไลฟ์เท่าที่เราสะดวกในช่วงแรกๆถ้าเราสะดวกเล่าเรื่องแค่15นาทีก็เอาที่15นาทีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราฝืน เราบอกว่าเรื่องเรามัน15นาทีแต่มีคนบอกว่าต้องดัน TikTok ให้ถึงชั่วโมงเกินชั่วโมงให้ได้ไม่งั้นจะ TikTok จะไม่ส่ง ไม่ดันฟีดของเราเพื่อนๆคิดดูนะ เราจะต้องดันไอ้ที่เหลือ45นาทีเนี่ย พูด แบบไม่ชอบอ่ะกูแบบกูไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ยแต่เราต้องดันให้มันถึงใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเพื่อนๆจะฝืนทำไป 2-3 ครั้ง แล้วจะเลิกทำเพราะว่ามันอึดอัดแล้วจะบอกกับตัวเองว่าไม่ใช่ทางนี่ไม่ใช่ทางกูละ เพราะมันทำแล้วรู้สึกอึดอัดทำแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะ เราก็จะเลิกล้มเพราะฉะนั้นวิธีการที่พี่เบนคิดว่ามันน่าจะช่วยตรงนี้ได้ก็คือว่าในช่วงแรกๆเราไลฟ์ที่เราสะดวกก่อนแล้วเดี๋ยว เชื่อพี่เบน มันจะพัฒนาโอเคพี่เบนจะเล่าให้ฟังอย่างนี้มันมีลูกศิษย์ของพี่เบนอยู่คนหนึ่งนะครับผม <coughs> นักเรียนพี่เบน <coughs> ออกวันแรกนะออกมาไลฟ์ได้3นาที วันแรกออกมาไลฟ์ได้3นาทีนะครับผมใจเต้นตุบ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 ออกมาไลฟ์ได้3นาทียังไม่ทันจะพูดอะไรเลยพอคนเข้ามาปุ๊บกระโดดลง ตกใจ <laughs> เขาบอกตกใจนะครับเขาบอกตกใจนะแต่ละสิ่งที่เกิดขึ้นวันที่2เขาก็ออกมาไลฟ์ ยังไม่ทันจะเริ่มพูดอะไรเลย พอคนเข้ามาปุ๊บเขาไอเนี่ยเขาบอกว่าเขารับไม่ไหวใจเต้นตุบๆอ่ะฟังดีๆนะวันที่2อย่าลืมนะครับเพื่อนๆมีผู้ใหญ่ใจดีนะพาผู้ใหญ่ใจดีไอ้สาวสวยใจสปอร์ตนะครับผมสาวสวยใจสปอร์ตมีกล่องไปเดินเล่นเลยครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ วันที่3นะครับผมวันที่3สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขา ฟังดีนะการที่เขาออกมาเอาพี่เจี๊ยบสวัสดีครับผมปลุกพลังสร้างตัวตนคุณเจี๊ยบนะครับสวัสดีครับผม <laughs> คุณเจี๊ยบทุกคนอย่าลืมนะทักพาพี่เจี๊ยบไปเดินเล่นด้วยนะครับนะ เขาออกมาไลฟ์อย่างนี้ในวันที่3ก็ประมาณ3นาทีแต่3นาทีครั้งนี้ต่างกันเพราะเขาเริ่มพูดไม่มีใครเข้ามาในเนี้ย คือเข้าเข้าออกแต่เขาเริ่มพูดละ เขาเริ่มพูดละผ่านไปวันที่4วันหนึ่ง15นาที เขาพูด15นาที ฟังดีๆนะครับ ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นนักเรียนพี่เบนวันที่4ที่5เริ่มพูด15นาทีแล้วก็เริ่มพูดไปเรื่อยๆเป็น20นาทีแล้วก็ไปลงที่30นาทีจากคนที่ขึ้นมาไลฟ์ได้3นาที กลับไม่ใช่เปลี่ยนไปเป็นไลฟ์ได้แค่ครึ่งได้ครึ่งชั่วโมง ใช้เวลาหน่อย แต่ตัวเองรู้สึกตื่นเต้นแต่ไม่ได้อึดอัด ตื่นเต้นแต่ไม่ได้อึดอัดเขาก็เลยสามารถทำซ้ำๆทำซ้ำๆได้จนณเวลานี้เดี๋ยวนี้นะครับผมไลฟ์ แบบไม่ได้ happy นะคือรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรออกมาทำสม่ำเสมอไลฟ์ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งเห็นไหมมันเป็นการฝึกให้ตัวเอง ฝึกให้ตัวเองนะครับผมรู้วิธีการ ต้องทำตัวเองให้อยู่ในเส้นทาง แบบก็เรียกอะไรนะ มันเป็นการฝึกตัวเองให้ยืนหยัดอยู่ในจุดจุดหนึ่งได้นานพอจนกว่าเราจะสำเร็จเพราะฉะนั้นความสำเร็จบางครั้งอ่ะมันต้องใช้เวลามันไม่ต้องใช้ความสามารถแบบคุณต้องเก่งแบบจบด็อกเตอร์อะไรไม่ใช่ความสำเร็จของบางครั้งของบางคนเนี่ยมันต้องใช้ระยะทาง ตัวอย่างเช่นพี่เบนนี่แหละไม่ต้องไปยกตัวอย่างใคร อยู่ในออนไลน์มา10 ปีมีคอร์สออนไลน์อยู่ในฝั่งแพลตฟอร์มน้ำเงินนะครับผมนะครับแต่ไม่สำเร็จเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเรียนมีสอนนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ไม่มีใครรู้จักพี่เบนเท่าไหร่ตรงแพลตฟอร์มน้ำเงินแต่พอข้ามมาฝั่งเนี้ย10 ปีนะ TikTok เปิดยังไม่ได้เข้ามานะครับผมพี่เบนเพิ่งจะเข้ามาใน TikTok เมื่อตอนต้นปีที่แล้ว แล้วออกมาไลฟ์เริ่มออกมาฝึกไลฟ์วันที่5 ตุลาคมทุกคนคงงงว่าโอ้อยู่ในแพลตฟอร์มมาตั้ง10 ปีแล้วทำไม อุ้ยพี่เบนใกล้เวลาแล้ว แล้วทำไมไม่ออกมาไลฟ์เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่เบนเข้าใจและรู้สึกว่าการออกมาไลฟ์คือการขายของ เราไม่ชอบที่จะออกมาขายของแบบนั้นก็เลยเลือกที่จะไม่ไลฟ์แต่ว่าเราทำคลิปวิดีโอเราให้ความรู้ผ่านคลิปวิดีโอพี่เบนไม่กลัวกล้องแต่ทุกวันนี้ถ้าทุกคนไปเห็นนะครับคลิปวิดีโอพี่เบนทุกวันนี้เลยนะหน้ายังแข็งเป๊กอยู่เลยนะครับผมอันนี้เห็นไหมมันก็ต่างกันแต่ว่าพี่เบนก็ออกมาไลฟ์นะครับผมแล้วก็ยืนหยัดด้วยว่าเราไลฟ์กี่นาทีพี่เบนก็เอาตามที่เราสะดวกจนกระทั่ง ตัวเราเนี่ย รู้แล้วว่าเราอ่ะ ก็เรียกอะไรอยู่ในระดับไหน แล้วเดี๋ยวเราจะหาเวลาบอกเลย ถ้าเราออกมาไลฟ์แล้วนะเราจะรู้เองว่าเราจะต้องไลฟ์เวลาไหนเราจะรู้เองว่าเราจะไลฟ์ได้กี่นาทีอย่าเพิ่งไปห่วงว่าเขาจะดัน feed ไม่ดัน feed เพราะว่าถ้ามึงเลิกล้มมันก็ไม่มีใครดัน feed ให้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเริ่มจากตัวเราก่อนนะครับนะเพื่อนๆนะอุ้ยมากันแล้วเดี๋ยวพี่เบนต้องลงแล้วนะครับขออีก5นาทีเดี๋ยวพี่เบนลงแล้วนะครับตอนนี้เข้าใจแล้วนะทำทุกอย่างเอาที่เรารู้สึกโอเคก่อนถ้ามันฝืนถ้ามันอึดอัดให้หยุดถอยลงถอยออกมาครึ่งก้าวสวัสดีครับคุณลินดานะครับอย่าลืมนะใครเข้ามาใหม่นะครับผมใครเข้ามาใหม่พาพี่เบนไปเดินเล่นด้วยนะครับผมนะช่องนี้ให้ความรู้วิธีการออกมาพูดหน้ากล้องวิธีการสร้างตัวตนและสร้างแรงบันดาลใจนะครับผมนะช่องนี้บอกอย่างนั้นนะไม่มีคอร์สขายนะครับผมอย่าเพิ่งมาลงเรียนกันนะและพี่เบนสอนเล่น TikTok ขั้นพื้นฐานให้ถูกวิธีนะครับจะได้กด ครับผมใช้คำว่าพาพี่เบนไปเดินเล่นนะคุณพิชา <laughs> ใช้พาพี่เบนไปเดินเล่นนะครับผมเราไม่คำว่าเขาตอบคำถามไม่ใช้นะ กฎระเบียบของ TikTok พี่เบนแนะนำตอนต้นจนถึงตอนนี้และพี่เบนจะแนะนำตลอดไปคือ สวัสดีรอบห้องครับคุณพี่แอนเราจะต้องไปหาอ่านเอาเอง อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยนะครับผม ถ้าคนที่เข้ามาจริงจังกับ TikTok นะต้องอ่านกฎชุมชนอย่างน้อยนะครับผม10 วันครั้งหนึ่งนะครับ10 วันครั้งหนึ่งแล้วเราไปหาความรู้เพิ่มเติมใครจะเอามาพูดอะไรอันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้แต่เราต้องมีความรู้จริงของตัวเอง นะต้องมีความรู้จริงของตัวเองเพราะว่าบางคนเขาเอาความรู้ที่เรามีเหมือนกันนี่แหละมาสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเราไม่รู้เราอาจจะทำตามผิดก็ได้นะครับพาไปเดินเล่นได้คุณพิชาขอบคุณมากเลยใช่ไหมชอบไหมพาไปเดินเล่นพาไปเดินดูงานก็ได้พาไปเดินตลาดก็ได้นะอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องยืนหยัด นะครับผมคืออยู่ในระยะเส้นทางของเราทำด้วยความสม่ำเสมอและอยู่กับมันให้นานพอจนกว่าจะสำเร็จนะครับความสำเร็จมันไม่ง่ายแต่มันไม่ยากแค่เรารู้วิธีการเรารู้วิธีการคือ follow ก็follow ก็ได้ follow ก็ได้ครับผมดีดีมีคนในนี่นะครับผมพิกิตขอบคุณมาก follow rich อันนี้คือสำหรับคนคือสำหรับคนที่รู้ภาษาอังกฤษการ follow ก็คือการที่พาไปเดินเล่นอันเดียวกันนะครับผมนะแต่พี่เบนห้องนี้ใช้คำว่าพาไปเดินเล่นนะครับผมนะอ่ะตามนั้นนะเพื่อนๆทุกคน ได้ความรู้แล้วนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับไปกรองวิธีการไม่ว่าเพื่อนๆจะไปห้องไหนก็ตามนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ หลายๆคนเข้ามาให้ความรู้และหลายๆคนเข้าไปรับความรู้ผิดๆถูกๆระวังกันด้วยนะจ๊ะพี่เบนบอกได้แค่นั้นนะครับผมมาช่วงสุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายพี่เบนนะครับคุณผู้อะไรนะ ถ้ามีเวลาจะพาเพื่อนทุกคนไปเดินเล่น <laughs> ดีมากเลยครับคุณเอกนะไปบางแสนเหรอโอ้โหไปบางแสนเดี๋ยวบางแสนได้อยู่นะได้อยู่นะอากาศเย็นๆกำลังสบายๆเลยนะครับผม เพื่อนๆช่วงสุดท้ายนะพี่เบนขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามาช่วงเช้าพี่เบนไลฟ์ตี 4ณเวลานี้นะครับผมสวัสดีครับคนใหม่ที่เข้ามาเพื่อนๆนะครับพากันไปเดินเล่นนะ พี่เบนจะไลฟ์ช่วงตี 4จนถึง6 โมงเช้าอย่างเงี้ยทุกวันนะครับผมและมาไลฟ์อีกทีตอนบ่าย 3แต่ถ้าช่วงไหนพี่เบนว่างพี่เบนก็จะขึ้นมาไลฟ์นะครับผมนะเอาตามนั้นก่อนนะครับพี่ปังโอ้สวัสดีครับพี่ปัง